ปัญหาหัวล้านนี่นะฮะ<ช>ไม่ใช่ปัญหาเล่นๆนะครับเป็นปัญหาที่มันเกาะกินในใจของผู้ชายหลายๆคนเลยนะฮะ<ช>หลายๆคนบอกเออแล้วสรุปแล้วเราจะดูยังไงว่าเราเ,เข้าสู่หรือเข้าข่ายอาการหัวล้านแล้วเนี่ยมีวิธีการวัดเนี่ยนะฮะ<ช><ช>โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าเวอร์เนีย<ช><ช>แต่ถ้าไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรไม้บรรทัดได้เหมือนกัน<ช>น,ะนะครับเราใช้วิธีการวัดนะครับ<ช>จากจุดหัวคิ้วนี่นะครับไปสู่จุดตรงกลางของเอ็มเชฟเนี่ยนะฮะไม่ควรเกิน 6.5จด้าเซนติเมตรหรือวัดจากจุดเดิมนี่นะครับไปสูงงามนี่นะครับ ไม่ควรเกิน8ซนติเมตรนะครับและยังมีอีกหนึ่งจุดครับรอยแสกครับถ้าหากว่ามีระยะรอยแสกนะครับเกิน1ซนติเมตรนี่นะครับเรียกว่าก้าวเข้าสู่ระยะของอาการเริ่มจะผมบาง<ม>แล้วจะนำพาไปสู่อาการหัวล้านในที่สุดนะครับพี่เจมเองก็เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับต้องยอมรับว่าวันนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์ในการที่จะกินยาต่างๆมันมีผลข้างเคียงแล้วตอนนั้นจําได้ว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันมันมันลำบากมากครับมันมีอาการวิงเวียนศีรษะมันมีอาการคลื่นไส้บางบาง ยาที่หมอที่เขาว่าดีนะไปต่อคิวเยอะๆเนี่ยนะครับกินแล้วเกิดอาการใจเต้นเร็วเห็นเขาได้ยินเขาพูดถึงเรื่องของการไปปลูกผม mm hmm. พอไปเรียนรู้จริงๆก็ hmm. ค้นพบว,ว่ามันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับทุกคน<ม>แต่สิ่งหนึ่งที่เจอนแน่ๆก็คือการเจ็บตัวเราก็เลยไม่ได้มองวิธีนั้น<ม>แต่โชคดีไปกว่านั้นของชีวิตคือว่าได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ e v i v e นี่แหละครับที่ทำให้เราดูเลยครับว่าการแก้ปัญหาเรื่องหัวล้านผมบางผมร่วงเนี่ยมันต้องแก้โดยธรรมชาติ นี่คือเหตุผลเลยครับที่ทําให้พี่เจมรู้สึกว่าเฮ้ยปอค้นพบรีไวฟ์เนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปทันทีพี่เจมชื่นชมรีไวฟ์อย่างหนึง่งก็คือว่ารีไวฟ์เขามีความเข้าใจในเรื่องปัญหาหัวร้านผมร่วงผมบางอย่างแท้จริงเขาเลยมีการออกแบบการดีไซน์การดูแลแบบครบวงจรสาเหตุหลักๆของปัญหาผมร่วงเนี่ยนะครับมันจะมี2ส,สาเหตุหลักๆเลยสาเหตุแรกเลยนะครับสังเกตง่ายเวลาร่วงเราดูในห้องน้ำเนี่ยเวลาตามท่อตามอะไรเนี่ย นับง่ายๆนะครับถ้าหากว่ามันมากกว่า20-30เส้นต่อวันเมื่อไหร่เนี่ยคุณกำลังก้าวเข้าสู่ปัญหาผมร่วงผมบางและจะหัวล้านในที่สุดนะครับ <S <S และสาเหตุหลักๆสาเหตุที่สองคือว่าไอ้ผมร่วงร่วงไปแล้วก็คือร่วงนะ <S <S แต่ไอ้ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับหลายๆคนเส้นเล็กลงนะครับหลายๆคนขึ้นมาน้อยกว่าปกติเพราะฉะนั้น2อย่างนี้มันเป็นปัญหาที่สวนทางกันนะฮะนี่แหละ เป็นสาเหตุหลักๆที่ทําให้คนหัวล้านครับซึ่งรีไวฟ์นะครับก็ตอบโจทย์2ปัญหานี้นะครับเพราะว่ารีไวฟ์เนี่ยมีการดูแลแบบควบวงจรนะครับอันแรกเลยก็คือรีไวฟ์ขวดสีเงินเป็นเซรั่มที่ลดการขาดุดร่วงและช่วยให้ผมใหม่เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของรีเดนซิลแล้วก็อนาเกนนะครับแต่พอผมเกิดขึ้นมาใหม่นี่สิครับ ผมอาจจะเส้นเล็กลงถูก<ช>ไหมครับ<ช>ที่พี่บอกนะครับอาจจะไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น r e ไ i v e ก็ออกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลข้อมวงจรก็คือรีไวฟ์ขวดสีดำนะครับ<ช>เป็นเซรั่มสำหรับบำรุงเส้นผมใหม่ช่วยบำรุงผมที่ขึ้นใหม่ให้แข็งแรง หนาและก็ดกดํขึ้นยนครับซึ่งขวดสีดำนี้นะครับ<ฆ>จะมีส่วนผสมของของดํวอย่างเช่น1่ก็คือไข่ปลาคาเวียอย่างที่2ก็คือไข่มุกดําตาฮิตินะครับ<ฆ>และขอย่างสุดท้ายเห็ดทรัฟเฟิลและที่สําคัญก็คือว่ายังมีโลควอตลีฟจากญี่ปุ่นนะครับเราใช้ควบคู่กันไปทั้ง2ขวดนี้นะครับจะเสริมประสิทธิภาพในการทํางานช่วยแก้ปัญหาผมร่วงผมบางได้แบบพระวงจรเลยครับและเพื่อเป็นการยืนยันนะครับถึงประสิทธิธภาพที่ดีของรีไวฟ์นะครับยังมีผลวิจัยที่การันตีคุณภาพด้วยนะครับว่ารีไวฟ์ เซรั่มบำรุงเส้นผมใหม่เนี่ยผ่านการวิจัยจากสถาบันระดับโลกเลยนะครับพิสูจน์แล้วนะครับว่าเส้นผมจะเพิ่มขึ้นและหนาขึ้นกว่า4,000เส้นใน4สัปดาห์ครับบางคนนึกไม่ออกนะครับว่า4,000เส้นเนี่ยมันประมาณไหนนี่พี่เจมมีตัวอย่างให้ดูครับนี่เลยครับ4,000เส้นคือถ้าเราไปเข้าไปในคลินิกที่เขาปลูกผมทอผมนะครับบอกเลยครับว่า4,000เส้นเนี่ยหมดเป็นแสนนะฮะเพราะนั้นวันนี้นะครับ4,000เส้นรีไวซ์ช่วยคุณได้ครับ